เริ่มเข้าฤดูฝนอีกแล้วนะคะ คงมีหลายๆคนที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มป่วยจากโรคทางระบบทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นไข้ไอหรือเจ็บคอก็ตาม แล้วก็พบว่ามีผู้ป่วยที่เริ่มป่วยมากขึ้นจากการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลและไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ H1N1 สองพันเก้า เพิ่มขึ้น พี่น้องชาว Ramathibodi ซึ่งเป็นบุคลากรที่ต้องสัมผัสผู้ป่วย และผู้ป่วยเองซึ่งเป็นกลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการติดเชื้อรุนแรงนั้น มาตรการสำคัญในการป้องกันการติดเชื้อก็ยังเป็นการฉีดวัคซีน นโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ได้นำเข้าวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สองพันสิบ ซึ่งวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สองพันสิบ นั้นมีความแตกต่างจากไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า กล่าวคือ ไข้หวัดใหญ่ สองพันสิบ มีส่วนประกอบของไวรัสไข้หวัดใหญ่ H1N1 สองพันเก้า และยังมีสายพันธุ์ไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลเป็นส่วนประกอบของวัคซีนอีกด้วย ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงเป็นบุคคลที่มีภาวะเสี่ยงดังต่อไปนี้ หญิงมีครรภ์ที่มีอายุครรภ์มากกว่า เจ็ด เดือนขึ้นไป บุคคลโรคอ้วน โดยเฉพาะที่มีน้ำหนักตั้งแต่ ร้อย กิโลกรัมขึ้นไป ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ บุคคลที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไป เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี ที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรัง ซึ่งได้แก่ ถุงลมโป่งพอง หอบหืด อัมพาต โรคหัวใจ โรคไตวาย โรคเบาหวาน ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัด โดยเฉพาะผู้ที่มีเม็ดเลือดขาวต่ำ ผู้ป่วยทาลัสซีเมีย ผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อโรค เอช ไอ วี หรือผู้ป่วยที่ได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะ และรับยากดภูมิ หรือผู้ป่วยที่ได้รับยากดภูมิเพื่อรักษาโรคดั้งเดิม วัคซีนไข้หวัดใหญ่ สองพันสิบ ฉีดครั้งเดียว เจ็บเท่ามดกัด แต่ป้องกันไปทั้งปี วันนี้คุณฉีดวัคซีนแล้วยังคะ?